ระหว่างประกันตัวเรียบร้อยนะกลับบ้านเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับ <laughs> จะถึงบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้
มึงยิงเขาได้มึงไม่ถูกยิงมั่งเหรอ
เออ
เออ และระดับผู้กำกับเบิ้มเขาถึงขนาดเครียดยิงตัวตายอ่ะนั่นคือประหารชีวิตตัวเองนะ
เออ
ก่อนศาลจะประหารชีวิตเนี่ยผมก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะ
ถ้าเกิดได้ประกันตัวออกมา
ถ้าได้ประกันตัวออกมาเรื่องมันยังแรงอ่ะ
อืม
เรื่องมันยังแรงผมถึงบอกท่านกำนันนกว่าไอ้หนูเองยังเด็กนักลูก ให้การไปตามข้อเท็จจริงเถอะ ความจริงเท่านั้นแหละ นะครับ ปฏิเสธนะติดมาก รับสาภาพมาติดครึ่งหนึ่ง แล้วยังไม่เคยกระทำความผิดมาเนี่ยลดโทษไปลดโทษมาติดก็ไม่กี่ปีอ่ะ แล้วก็ สำนึกสำนึกซะสำนึกแล้วก็ออกมาช่วยสังคม
ครับ
มันยังกลับตัวได้ไม่มีใครไม่เคยพลาดหรอกแต่เองพลาดในเรื่องที่มันใหญ่มากนะ